ตอนนี้ พอจะจับ จับ จับจุดได้นิดนึงก็คือ เนื่องจากว่าอ่าในใน downtown ในตัวเมืองย่างกุ้งเนี่ย มันจะเป็น one way อ่า one way ถึงแม้ถนนจะเป็นสี่เลนก็จริงเขาก็ทำเป็น one way สี่เลนห้าเลนหกเลน เป็น one way ปุ๊บ มันจะเป็นลักษณะแบบจับคู่ อ่าเท่าที่สังเกตนะคือจับคู่ จับคู่ใกล้ๆอ่า ก็คือไปรถรถเมล์สายเดียวกันหนึ่งก็คือ ไปไปเส้นหนึ่งแล้วก็กลับอีกเส้นหนึ่งใช่ไหมจะจะเป็นคู่คู่ใกล้ๆกันอ่าเพราะฉะนั้นถ้า ตอนตอนขาไปเราเรานั่งอีกอ่า หมายถึงว่า one way ที่หนึ่งใช่ไหมมุดมีหนึ่งสองสามสี่ใช่ไหม อ่าหนึ่ง หนึ่งไปหนึ่งไปทางขวาสองไปทางซ้ายสามไปทางขวาสี่ไปทางซ้ายเนี่ยก็คือหนึ่งกับสองเนี่ยจะคู่กันอ่าพอขากลับพอขาไปก็คือเป็นเส้นหนึ่งขากลับก็จะเป็นเส้นสองเป็นบล็อกบล็อกไปอ่าน่าจะจับใจความได้อย่างหนึ่งแล้วโอเค ตอนนี้เราก็ มาถึงโรงแรมแล้ว อาจจะเดินไปที่เดี๋ยวสักพักหนึ่งเราอาจจะเดินไปที่ อาจจะเดินไปที่ตึกแดงอ่าตึกแดงที่อยู่ใกล้ๆไป เอ๊ะ พอดีว่าเห็นตลาดอยู่นะเออเดี๋ยวลองไปเดินดูตลาดไหม เฮ้ยตลาดนั้นเรา เดินแล้วนี่อืมใช่ตลาดนั้นเดินแล้วไม่เป็นไร ตลาดนั้นจำได้แล้วเราเดินแล้วรอบหนึ่งโอเคเดี๋ยว เดี๋ยวเราไปตึกแดงอืมเดี๋ยวเรากลับ กลับโรงแรมก่อนไปหาไปหาข้อมูล ว่าเราจะนั่งรถเมล์สายอะไรไป โอเค